ก็บ่
นี่มันก็นอนนี่เด้นาตี
บ่ อือบ่นางเป้า โอ้คักแท้อะนะ
มันสูกันนั่นแหละ
อืม
มันเป็นรุ่นเป็น
โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องลาตีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะมาอยู่บ้านสายบุญเนาะโดยตอนสวยๆหน่อยหนึงพี่น้องมื้อนี้กะ มา เพื่อนป้านางเพิ่นนี่แหละพี่น้องเพราะว่าป้าเพิ่นบ่มีรถไปเตาถ่านเนาะ เมื่อวานนี่ก็มาเอาป้าเพิ่นไปแล้วก็ยังบ่ทันกองพี่น้องไปหาหน่อไม้มื้อนี้ก็ <laughs> เพิ่นสิไปกองถ่านเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้เฮ็ดหรือบ่ย้านฝนตกหั้นนะ โดยมาเอาเพิ่นยามเช้าๆมื้อนี้เนาะอยู่บ้านสายบุญนี่แหละ บรรยากาศก็แบบลมแห้งแฮงพี่น้องคือแบบ เดือน12เลยเนาะ <laughs> โดยทางป่าเพิ่นจะไปเบิ่งอีหยังนะไปเบิ่งบ่อกบเพิ่นบ่พี่น้องเนาะ กาบ่ได้เห็นกบเพิ่นได้ด้นแล้วจักว่าใหญ่เบิดแล้วเนาะ เพิ่นก็เลี้ยงหลายบ่อได้พี่น้องสามผมบ่ เป็นอัน สามหม่องบ่เพิ่นเฮ็ดเนาะโดย เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ โดยพี่น้อง เปิดภาพมากะเนาะ โอ้ ท้องฟ้ากะ โอ้กอหน่อไม้เพิ่นเนาะ
ต้องผ่ากันซะว่า
ท้องฟ้ากะสว่างสดใสแฮง โอ้เพื่อนป้าบนเพิ่นพี่น้องเนาะ FC เพิ่นก็ว่าให้ไปหาป้าบนเด้อว่ะก็บ่ได้ไปพี่น้องอันบ่ได้ไปว่านนี่ก็อยู่พุ่นเนาะอยู่เตาถ่านพุ่นแหละ เพิ่นว่าอยากเห็นว่าหากว่ามาเฮือนนี่แหละเนาะอันนี้เฮือนเพิ่นพี่น้อง
แล้วเมื่อก่อนเลยเนี่ย
เพิ่นไปก่อนแล้วเพราะว่าเพิ่นมานอนอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย เด้ มีหมักถั่วหยังหลายอย่างเนาะเต็มเลยทางพุกอะ ป้าเพิ่นปลูกดอกดาวเรืองมาทางนั้น เอาสบายดีปะนาง
โดยสบายด
เฮ็ดหียังอันนี้ อีหยังอันนี้ผักบัวบ่
ผักบัว
แบ่งบ่เรืออันนั้น
เออก็สิแบ่งแล้วมันออกก้อนแล้วก็แบ่ง
<laughs> มันบ่ผักบัวแบ่งแท้บ่
สิประมาณนั้นแหละ
เออบ่หลายอย่างอยู่เนาะทางนั้นก็มี จะได้กบนะใหญ่แล้วบ่
กะ
เอาธงยางมาใส่ได้นี่
โอ้
<laughs>
ทงยางมาใส่ได้กบบ่ทันได้ใหญ่
เอาฮักก็เลี้ยงได้ด้นแล้วบ่ปะนาง
เนาะ
เลี้ยงได้ด้นแล้วบ่นี่หรือว่าฮักก็เอาลง
ที่ได้แล้ว เดือนกว่าแล้ว
มันขึ้นมาอยู่บ่อยากเห็น
อืม
เนาะเด้
ว่าจะไปกองพื้นแล้วสิมา
อุ้ยตัวใหญ่แฮงอีหลี นี่กำลังเนาะปะนางเนาะ
อืม
โอ้โห กำลังขึ้นมาเทิงโห ทั้งเห็นทั้งนั้นทั้งเห็นแต่หัวปลออยู่ <laughs> ป้างามแฮงอีหลีเด้อเพิ่นเอิ้นว่าอีหยังอันนี้ดอกหยังเกาะ
อืม ใช่ ผักตบ
ผักตบ เออ กำลังขึ้นเนาะเบิ่งตัวนี้เด้
เห็นเด้
โอ้ตัวนี้แฮงคัก เออลงเลยโอ้โหโอ้โหโอ้เห็นมาส่องเบิ่งเพิ่นลงไปเบิดเลยลงไปน้ำแล้วเนาะ โอ้ กำลังเนาะ อีกเดือนหนึ่งบ่ปะนางหรือว่าเป็นทิศหนึ่งนี่จะว่าใหญ่เนาะ
อืม มันกินอิ่มมันก็
เจ้าเกลืออะไรพออาหารนี่ยังกะ
เกลือแล้วมันสั่น
เออกลัวเกลือสาวแท้
เดี๋ยวแล้วสิมีทางไปก็
เออมื้อนี้จังได้มื้อนี้ได้กองพื้นอยู่บ่มื้อนี้
จังว่าเบิ่งแลท้องฟ้าเนี่ย เอ้ยข่อย
บ่แม่นสิได้ไปกินตำบักหุ่งบ่จักมื้อนี้เนาะ ว่านี่กินแกงหน่อไม้
จะนั่ง
มาเบิ่งบ่อกบเพิ่นพี่น้องบ่ได้เห็นเนาะเห็นแต่เอื้อดวงเพิ่นมาจักมื้อใดว่านี่ก็บ่นะ
เด้นี่มันก็นอนนี่เด้นาตีนะ
บ่ อือบ่นางเป้า โอ้คักแท้อะนะ
มันตัวกันนอนเลย
อืม
มันเป็นรุ่นเป็นรุ่นเนี่ย
เนาะมันอยู่ในหลืบอันนะพี่น้อง
คะแนนตัวใหญ่หลายอีหลีก็จับออก
เออ
ใส่บ่อตัวใหญ่
ตัวใหญ่กับเจ้าแม่นต่างหากเนาะ
แม่นคะแนนมันใหญ่อีหลีเพราะว่ามันกินหัวหารบ่ทันหมู
เออ แม่นเลย
น้ำก็ดำได้มามื้อแลงป้าก็สิตักออก
โห เออแต่ว่าน้ำมันดำแล้วก็ได้เปลี่ยนน้ำบ่ปะนะ
แม่น
อืม
น้ำมันดำแล้วก็เปลี่ยน
คักเนาะ ทางนี้ก็กำลังอันนี้
ก็ตักออกหน่อยหนึ่งแล้วก็เปล่งน้ำใส่ไม้เพราะว่าให้มันเหม็น
อืม
บ่เฮาบ่ได้เถียนว่าจนว่ามันแห้งเดี๋ยวบ่ได้เถียนไปว่าซั่น
เจ้าซื้อแต่โดนแล้วบ่หรือว่าซื้อใหม่
ฮะ
กบ
มันไล่เลี่ยกัน
อืม
แบบว่าทิศนี้ทิศนั่น
คักเนาะ น้องไอ้ผู้ เพิ่นเลี้ยงแบบนี้แหละเป็นบ่อ
เบี้ย มะถั่วป้าก็ออกแล้วท่านได้เห็ดข้าง
ไปแล้วเพิ่นก็ยังเลี้ยงอยู่บ่ล่ะยังบ่
เลี้ยง
อืม
ตอนแล้วมันก็เลี้ยงที่เก่า
เลี้ยง
ได้เบี้ยมะถั่วป้าออกเลยเด้
ตัวนี้บ่
ถั่วเครือเด้
อืมจะปลูกไว้มื้อใดโดนเลย
ฮะ เออแต่วันประหัสก่อน
เออเนาะทางนี้ก็โหต้นมะม่วงประบนเพิ่น <laughs> นี่แหละพี่น้องบรรยากาศเฮือนเพิ่นก็ดีๆเนาะโห อยู่ใกล้กันเลยแปะกัน
แถวนี่ก็เลี้ยงเพชร
ปลูกมะเพชรนำ มีหลายอย่างแน่นี่เนาะ มะเพชร มีหยังอันนี้
พอได้กินนั่นแหละ
ว่าหมักถั่วหมัก
ถั่วพุ่มได้ค่ะ
อืม
นี่อันเห็นว่าพี่อับหมดขึ้นนี่
หมดเนาะมีหมดเนาะ
มีหมดแล้วมันก็สิเป็นเพียได้นี่นะ
อืม ต้องฮดอันนั้นเด้อนี่
นี่
ฮดอีหยังว่าน้ำอันนั้นเด้ซอบ่ แช่น้ำนะ
หมดแดงไผ่ขึ้นแล้วมันก็เป็นสอนอันนั้นเลย
ใครเดี๋ยวว่าก้อหน่อไม้ก็ยังเนาะยังจะก้อปะนาง3-4ก้อบ่
ดูเลย 3-4 ก่อ
ใครแน่เนาะ
อันก็นางก็เอามาใส่เงาเดียวนั่น
อืม
จะใส่เงาเดียว
ทางนี้ก็เพิ่นปลูกโอ้ผักอันนี้ก็มีเนาะกะเพราหั่นนะจะเอาอยู่ไสปะนางอันนี้ มีบ่
เจ้าทางมาแล้ว
อืม แถวเพื่อนเฮาบ่ได้มีแหละอันนี้นะ
กะเพราค่ะ
แม่นอย
ป้าอยากได้กะเพราอันใบแหล่ค่ะนะมันจึงเป็น
ากเฮ็ดกินก็บ่มี
กะเพราใบแหล่ กะเพราใบขาว
กะเพราใบแหล่
มันมีซีอิ๊วเด้
กะเพราใบแหล่ก็มีเนาะ ไปเอาตลาดได้มาปลูกนะ
แม่
อืม อันนี้นะ กำลังขึ้นในเพิ่นปลูกใส่เนาะ ปะบนเพิ่นปลูกหมักสลีนำพี่น้องว่า เนาะกำลังขึ้นเลยนี่ เป็นฝอยอยู่ เพิ่นปลูกหลายอย่างแฮง คักอันนี้ หัวเพิ่นก็เนาะขายไว้พอดีเข้ามาทางนี้เลยแหละ ก็นี่ก็กำลังเล็กมีอยู่หน่อไม้เนาะป้านางเนาะ
แม่นป้าเอาอันนั้นมาใส่อุ้ยใส่น้ำด้วย
ให้มันเกิดให้มันใหญ่บ่
แม่
มีปุ๋ยนำ
โอ้ยกัน
กลางคืนนอนผู้เดียวบ่ป้านาง
นอนกับสามี
เย็ด <laughs> เจ้าก็เนาะ <laughs> ตอบตลกอีกแล้ว
อ้าวอยู่ผู้เดียวก็นั่นอยู่ผู้เดียวนอนมีลูกมีผัวก็นั่งกับลูกกับผัว
ยันว่านอนกับสามีแท้อย่าว่าได้ตัวเฮานะ
นะ ก็ว่าใช้ละตีนี่แหละบ่มีก็เว่าไปหั่นแหละเนาะตำรวจบ่จับดอก
<laughs> คนโสดเนาะ ใครสิมาจับติ
อ่ะ
เอาคือแล้วป้านางนี่เนาะ
ตำรวจบ่จับดอก
วานนี้ก็พากันไปหาหน่อไม้พี่น้องเนาะเพิ่นท้วงแซวๆว่าเอาเห็ดขี้เบื่อบ่วะ
แม่ จะบ่
ที่เฮากินจนอันนั้นแหละเนาะ
อ่า เออยังตื่นมาเมื่อเช้ายังเป็นปะนังที่เก่าอยู่
อืม
เฮ็ดละโงกมันหาเกิดบ่หลาย
แบบมันบ่ได้ค่อยมีพี่น้องแต่เก่าเนาะช่วงโดนๆอันลุงแหล่นี่แหละไปหาอยู่อันทางอันกกวิกได้เต็มกระถางเลย
มื้อนั้นก็ป้าไปหากับอันสะดวง
อืม
เขาเจ้าเอาก่อนเห็นแต่บอนเขาปาดตีนมันโอ้เสียใจอะ
แม่นเลย มันได้ได้เพราะว่าหม้องใดมันมีเนาะป่านี่ก็มีแต่ว่ามันบ่หลายพี่น้องส่วนหลายมันสิมีแต่เห็ดปวก
เข้าไปแล้วสุดก่อนนะไปกับดวงสองคน
อืม อยู่พุ่นนะพื้นจะยังหลายบ่อันที่ว่าสิไปกองนี่หลายหรือยังน้อย
ก็ได้อยู่ดอกตาหนึ่งแล้วก็มื้อนี้ก็สิตัดผดปก สิถม
อืม ถมใหม่เลยเนาะสิไปเผาบ่หรือว่าฝากให้ป้าบนเบิ่ง
แม่ ให้ประบนอยู่หั่นแหล้วประบนอยู่หั่นเนาะเฮาอยู่นี่เฮาก็ยังอยู่เฮือนประบนเนาะ
<laughs> คิดว่าเจ้าสิไปนอนเผาเอง
เออ แลกเปลี่ยนกันตี้ซะ
อืม
เมื่อเช้านี่เพิ่นมาเสียหญ้าเมื่อคืนนี่เจ้าเด็กเพิ่นเสียหญ้า
เออ เพิ่นเสียหญ้าในเรือนเพิ่นน่ะบ่
เห็นว่าเป็น แม่น
ฝนตกแล้วมันขึ้นเดะเดี๋ยวเห็นบ่กำลังขึ้น
คืนเห็นบ่ป้าเสียทางนี้ทางนั้นขึ้นเสียทางนั้นทางนี้ขึ้น
เนาะ <laughs>
คือของแหลมแห้งกระเต็กแล้วสองแปลงเอาบ่ไหว
พี่น้องเอ้ย เรือนไอ้เรือนไอ้แหลมเพิ่น เรือนไอ้แหลมเพิ่นทางนั้นกะทางนี้ก็คือในธงเนาะเหลียวเห็นพี่น้องเอ้ย เห็นแต่สังกะสีบ่นาง
ฮะ
<laughs> เห็น
เห็นแต่หลังคา
เห็นหลังคา
เห็นหลังคาก็พออยู่
นี่คำคม
เห็นเสื้อผ้าแจ๋เห็นแพร่ผ้าทั่ว ตัวน้องก็มีแห้งบ่
ป้านางนี่มีคำคมหลายเด้อจ้ะเด้อ
อ้าวเขาเบิ่งแน่นั่นเด้
เฮาเว้าบ่เป็น จะเบิ่งได้ไส
ฮะ
เบิ่งได้ไส
มันมีผู้เฒ่าก็เว้าอันนี้
อืม อันนั้นเนาะพี่น้องว่านี่ไปหาหน่อไม้ก็มี FC เพิ่นเม้นได้ว่าป้านางแบบมีดินมีหยังเป็นของเจ้าของแล้วหั้นนะแบบเบิ่งหน้าตามีความสุขขึ้นเพิ่นว่า
เลย ก็มีหั้นแหล้วคัน
แม่นสดใสขึ้นกว่าเก่า
แน่บ่มีแม่ข้อยก็ บ่ได้ส่ำนี้เด้ ก็
โดย
ยกมือสู่ทั่วแล้ว
แม่น
อืม
ถ้าเพิ่นบ่ช่วยเราเข้ามาก็คือสิบ่ได้เนาะอิหยังก็พี่น้องเอ้ย
แม่น เฮาก็สิบุกหน้าบุกตาจุดแต่ถ่านอยู่แบบซั่นล่ะ
อันนี้เราก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายเนาะ
แม่น
ก็มีเลี้ยงกบอิหยังไปแบบเราก็อันน่ะพัฒนาไปหั้นเนาะ
ยิ้มได้ก็นำแม่หั้นน่ะ
แบบถ้าเพิ่นช่วยเข้ามาเราสิเฮ็ดโตแบบอันน่ะคือเก่ามันก็เป็นไปบ่ได้แหล้วเนาะเพิ่นก็บ่มีความสุขพี่น้อง
แม่น
อันนี้ก็ถือว่าดีแหละเราก็
มันเสียความรู้สึกผู้เพิ่นซอยคะแนนเฮาสิมาอันนั้นซื่อๆแหละ
แม่น เราต้องเฮ็ดให้ชีวิตเราดีขึ้นเนาะ
แม่น
มันก็บ่มีไผดอกพี่น้องสิอยากให้มันเป็นคือเก่า กบอิหยังก็แบบ อันเพิ่นซื้อให้เลี้ยงบ่ปะนางหรือว่าจะซื้อเองเจ้า
ข้อยซื้อเองข้อยนี่แหละ
อืม แบบว่าซื้อมาเลี้ยง
แม่น
เพราะว่ามันก็พอได้กินเนาะเวลาเราบ่มีแจ่วกินหลายเทื่อแล้วบ่นี้
แม่น เฮา บ่ทันได้แจ่วเด้
<laughs> ทันได้แจ่ว
อืม ป้าก็เก็บเล็กผสมหน่อยแล้วป้าก็ซื้อมาอัน
เออ โดย
นั้นเฮ็ด
เดี๋ยวมันก็อันนั้นแล้วเนาะ
แม่น
ตอนมันยังน้อย
พอได้เบิ่งหั้นแหละละติ
อืมเรามีแนวแบบมีแนวหวังอยู่ได้เนาะบ่มีแนวกินก็ <laughs> ก็ถ้าว่าเราบ่อันนั้นเพิ่นกินแต่หน่อไม้พี่น้องแต่ละมื้อ
อืม แม่น กินแต่หน่อไม้หั้นแหละ ก็ดีคือกันเด้ก็มีหน่อไม้กิน
ถ้าว่าบ่มีหยังหาหยังแฮ่งแล้ว ไปขุดยานางได้จักพันมื้อน่ะ
แม่น มื้อนะฮะ ไปตอนบ่ายๆแหละ ป้าได้40ซาแลมไปตอน5
อืม
โมงเพิ่นได้20มัด
อืม
เพิ่นไปหูดจากหูดจากใส่กระสอบเลยได้มามัดอยู่กลางคืนภาพ
เนาะ อิหยังก็เป็นเงินพี่น้องคะแนนเราดุแถวนี้ก็ดิ
แม่น แต่ว่าอันแม่ค้าเพิ่นว่า อย่านั่งอังก็เลยเบรกซะก่อนคะแนนว่าเพิ่นสั่งก็ไปคือเก่าหั้นแหละ
อืม เพราะว่าแถวนี้มันก็พอได้เนาะมันบ่ได้หนักหนาอิหยังพี่น้องเฮ็ดได้เบิดเนาะ
ได้เพื่อละ20เทื่อ30ก็พอได้ซื้อหัวอาหารให้กบบ่ได้นั่นล่ะ
คะแนนเราเฮ็ด อืม บ่ได้ซื้อถุงหนึ่งเท่าใดแล้วหัวอาหาร ฮอดบ่ซาว
โอ้ยก็20ก็มีเด้10ก็มีเด้แต่ว่า
อืมมันเป็นถุงน้อยถุงใหญ่เนาะ
แต่ว่าเฮากบเฮาหลายหั่น10,000หาเกลือทีเดียว
อืม
เกลือมื้อเดียวละเช้าแลงก็มื้อละ
เออกบหลายหลายเติบ
แต่มันน้อยหาเฮาเกลืออยู่มื้อละ3คาบเดี๋ยวนี้มันใหญ่แล้วเฮาก็เกลือมื้อ2คาบเอา
อืม เกลือไปหั้นแหละเนาะเดี๋ยวมันก็ใหญ่
แม่น
ถ้าว่ามันใหญ่ใหญ่สุดนี่ส่ำบ่มื้อตอนเอื้อยแหลมให้เราน่ะส่ำบ่ปะนะกว่านั้นบ่
นี่แหละ อันนั้นมันทันได้ใหญ่เด้น่ะมันหาก็หาว
บ่ เออค่ะ
คะแนนแม่น <laughs> นั่นแม่นผู้สาวกำลังสอนสาว
กำลังเป็นสาวติ
เออกำลังเซ็น
เออ
<laughs> อันนั้นมันใหญ่อีหลีใหญ่เด้
อืม
ตะเบืออีหลีเด้
อันเชื่อจั่งใดวะเพิ่นว่าว่าผัดกบ ผัดกบแซ่บเดะ ในร้านก็ยังมีเดะปะนาง
เออ ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรากบแม่นบ่ เห็นร้านอาหารเพิ่นก็มีเดะ
แม่นอยู่ไทยก็หลาย
แซ่บเดะ บ่ อืมเราต้องเฮ็ดแซ่บๆมันจึงแซ่บแจ่วกินนี่ก็ปานใดกินแหล้วเนาะ อืม วานนี้ไผมาส่งเจ้า
จะเสือบ่ข้อยไปอยู่ไทยตะกี้น่ะ ข้อยไปอยู่ไทย ขี่กันขากหลายหลายวันผัวข้อย จับลอกหนังลอกหนัง
เจ้ากินบ่
กิน
แซ่บบ่
อยู่เมืองลาวเฮาบ่หลายๆเด้
อืม
เออ
อยู่พี่แต่เก่ามีได้นี่ อันประบนนี่เราก็ไปหา
อือ
พอได้
แล้วก็มาลอกหนังมันผู้อันนั้นน่ะผู้เขาเจ้าอัน
อืม
เขาเฮ็ดบ่เป็นเนาะ เขาจ้างป้าเฮ็ดให้ เขาเอาไปผัดเผ็ดโอ้
อืม แซ่บแม่นบ่
แซ่บ
อยากได้ว่ามาแล้วกะ
ป้าก็ได้เงินอีก
ว่าเป็นตาแซ่บได้ผัดเผ็ดนั่นแหละเนาะเจ้านี่ก็โอ้
เออ แม่นมันหลายอีหลีเด้เออแต่ว่าทางนั้นเขาบ่เขาว่าย้านมันเบื่อ
เออแถวนี้มันบ่ค่อยมีเลย ว่าพื้นกบอึ่งอีเขียดยังบ่มีเลยเนาะ
แม่น
หาธรรมชาตินี่ยากแล้วพี่น้องเอ้ยตลาดก็คือกัน มีแต่เลี้ยงแบบนี้แหละเฮ็ดจั่งใด
แต่วิ แต่วิเนาะป้าอยู่พี่ป้าก็กินหมดหั้นแหละเนาะไปอยู่พุ่นหั่น
อือฮึ
งูแง้วแค่กระป๋อมมันก็หลายเด้
อืม
มันนี่ค่ะ ต้มงูสิงงูหยังค่ะป้า ว่าคิดไปคิดมาแล้ว
แซ่บ
กินไปกินมาเบื่อเองค่ะ
อืม
มันหลายเด้
มันหลายเนาะ
เบื่อเอง
อืม
ผู้ลางคนเขาก็ย้านแล้วป้าเขาว่า เขาเว้าเนาะความเขาเว้าใส่เฮาคือแบบว่าป้าอีนางแม่ว่า งูก็บ่อ่อนงูก็บ่เหลือว่างูก็กินเขาคือกินได้จังได้ลายอำอายว่าเอาเฮาเผาอิหยังมันก็บ่ได้ลายเนาะ
อ้าวอยู่พี่เนี่ยบ่ได้เผาหยังไงต้มทั้งเกล็ดแล้วก็เอามาซั่ว
อืม
ให้เขากินนะ
นั่นแหละ
แฮงกลัวอีก
เขาแหละเขาผู้บ่เคยกินเขาก็เฮ้ยเขาคอแข็งหั้นนะ
อืม อีหลี
<laughs> ปากกินแล้วเออ
บัดนี้ก็ไปบ่ป้านางบัดนี้
ไปเตาถ่านเนี่ย
ไปแล้วเนาะ เพิ่นอัดประตูอิหยังเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ไปอัดผักกระตือแล้วก็
อันมาเนาะก็มาตอนจักโมงว่า8โมงนี่แหละเอายามากินนำพร้อม เดี๋ยวลืมบางทีเราบ่ได้เมื่อตรงกับอันนั้นหั้นนะ เด้มี
ว่านี่ก็ป้ายางมาสองสะยางซ้อนท้ายมากับอันป้าบุญ
มียาส่งอิหยังนำเนาะติ๊บข้าวนี่สิเอาไปพุ่นบ่
ยาย ฮะ
ติ๊บข้าวสิเอาไปพุ่นบ่
เอาไปแล้วเนาะท้องก็ถือไป
เออบ่ท้องปะไว้อยู่เรือน
โอ้บ่ได้ดอกท้องป้าไว้อยู่เฮือนบ่ได้
บ่ได้ดอกว่ะ
เออ
เออ
ต้องถือไปแล้วท้อง
ถือไปนำแล้วเนาะ เออเพิ่นล็อกไว้ได้ก่อนสิไปก็
มาไว้มาไว้อ่ะ
อืม
มันมีอยู่กุญแจทำไว้ก็ได้
ใครดอกเอยแลมเพิ่นอยู่ใกล้เนาะ
แม่น
เด้พี่น้องเรือนเพิ่นก็ส่องเห็นกันเนาะ
ตาแหลมอันตาซักนะ
ใกล้กันอยู่ อืมไอ้ซักนะ
เออไอ้ซัก
<laughs> เบื่อเด้เนาะ
หัวสะดอก หยอกไปหันแล้
<laughs> บ่เว้าก็บ่ฮู้ว่าใด
ว อืม
เออแนมเห็นหลังคาอยู่ตินี่เด้
เออ
ส่องไปนี่ก็เห็นแล้วนี่
ว่าดีๆได้ว่าบ่ดีเมียเขาบ่ขาข้อเด้
โอ้ย เว้าหยิเว้าหยอกซื่อๆติ <laughs> บรรยากาศก็สิลมๆเย็นๆอยู่เนาะ
โทษทับเคยได้ล่ะ
หนทางมื้อนี้ หนทางพี่น้องเนาะดินแดงฮะ
โทษทับเคยได้ เมื่อ
ยังบ่ทันไปเลยนี่จับกล้องอยู่นี่
อายแล้วปีจับกล้องอยู่บ่ทันได้ไป
เจ้าครับเด้อป้านางเด้อ
ไม่ใช่โทรศัพท์ป่ะ
อยู่เขาอยู่บ่
ยัง
อ๋อเดี๋ยวเขาไป เฮานี่
โทรศัพท์ป่ะดิ
อ๋อเฮาปิดเน็ต
โทรศัพท์ป่ะดิ
บ่ฮู้และอันนี้ก็ของเฮานี่เด้
อ้าว
ไปใช้ของเจ้าบ่แม่น <laughs> ลงไปปะ
โอ้ยใส่ถุงมาหาเว้ย
อ๋อคิดน้ำไผเดี๋ยวนี้บ่
ด่าเจ้าของก็
คิดน้ำไผเดี๋ยวนี้ <laughs> คือลืมโทรศัพท์
เห็นบ่ของเขาก็บ่เอาบ่กินติ
หาเห็นบ่ ว่าแล้วนะต้องมีในคิดแล้วมื้อนี้ ลืมว่าโทรศัพท์ติบข้าวก็ลืม
มันก็ธรรมดาบ่เอาดอกน้องกระตาพายปิดตอน
เออบ่เอาไปก็ได้นะ
ให้ป้าขับรถอีกดิ
โอ้ บรรยากาศวันนี้ก็ดีพี่น้องหมู่บ้านสายบุญเนาะ เดี๋ยวก็สิพากันไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
ทุกอย่างไปเพื่อนชาวบุญถามวะ สิเอาปกตู
เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อน พากัน
อยู่เฮือนเด้อ
ไปเตาถ่านก่อนพี่น้องมื้อนี้ อ้าว สบายดีปะนาง
โดยสบายดี
เบิ่งหนทาง
เบิ้งครับก็ให้ป้าครับดิ
ว้าติโต หนทางดินแดงอีได้
โอ้ มาพ้นลีลีนี่เจ้าเอ๋ย
เออ รถก็บ่
ดีเพื่อนก่อน เพื่อนนี่ดีแล้ว
เฮือนนี่บีบแล้วมีสองเฮือนนี่ยากเนาะ
ไปเนี่ย
เฮือนประบนเพิ่นพี่น้องไงพวกเนาะ ว้าถ้าฝนตกนี่เข้ามายากยากเนาะดินนี่แถวนี้มันเป็นดินแดงเด้ เพิ่นไอ้สาเพิ่นบ่อยู่แล้วเนาะเพิ่นเมื่อบ้านยังบ่ทันมาอยู่ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี